มีลูกค้าถามมาว่าใช้พริกเผายี่ห้ออะไรทำไมรสชาติมันกลมกล่อม เพราะว่าตัวอื่นเราเคยลองมาแล้วแต่มันไม่กลมกล่อมเหมือนฉั่วฮะเส็ง ครับผมเชฟประยูนเป็นเชฟของร้านอาหารอร่อย Together ร้านอร่อย Together ก็จะเป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่แล้วก็มีคาราโอเกะลูกค้าท่านไหนต้องการงานเลี้ยงงานอะไรก็มีห้องจัดเลี้ยงให้ด้วยครับ อาหารก็จะมีประเภทต้มยำปลาช่อนลุยสวนครับผมใช้ส่วนผสมของฉั่วฮะเส็งตัวปลาช่อนของเราจะพิเศษที่ว่าเราใช้ปลาช่อนตัวใหญ่แล้วก็สดใช้พริกเผาน้ำยำส่วนผสมมีพริกเผาฉั่วฮะเส็งพอเราใช้ส่วนผสมของพริกเผาตัวนี้เข้าไปแล้วทำให้ปลาช่อนของเราแล้วก็น้ำราดของเราอร่อยละมุนลิ้นแต่มีเปรี้ยวมีเผ็ดมีหวานกลมกล่อมสามรสเมนูต้มยำรวมมิตรทางร้านเราก็ใช้พริกเผาฉั่วฮะเส็งและเวลาใช้เข้าไปแล้วจากที่รสชาติมันจะไม่นุ่มนวลเท่าไหร่ก็พอเราใช้ตัวนี้เข้าไปรสชาติจะกลมกล่อมมากเลยครับอาหารแนะนำอีกตัวหนึ่งคือกุ้งชุบแป้งทอดนะครับแต่ที่เด็ดอาจจะมีที่เด็ดคือต้องเป็นที่น้ำจิ้มบ๊วยกอของเรานี่อร่อยมากเลยครับเพราะว่าเราจิ้มกับยี่ห้ออื่นมาแล้วมันไม่ลงตัวครับพอเรามาจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยกอฉั่วฮะเส็งนี้มันลงตัวมากเลยครับใช้เยอะครับเพราะว่าใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันดีเราก็เลยใช้ตลอดมาเลยครับไม่เคยเปลี่ยนเลยครับสำหรับร้านอร่อย Together นะครับร้านของเราอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะครับเปิดตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนเปิดทุกวันครับน้ำพริกเผาฉั่วฮะเส็งของเขาดีจริงๆครับอร่อย Together มั่นใจในฉั่วฮะเส็งที่ส่งต่อความอร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตลอด 75 ปี ขอบคุณที่มาส่งต่อความอร่อยในวันนี้นะครับ